ธนาคารออมสินจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาอาชีพและสร้างความรู้ทางการเงินแก่ผู้ประกอบอาชีพรายย่อยในชุมชนเมืองในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน สองพันแปดร้อย คน ณ อาคารกีฬาเวทหนึ่ง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทยญี่ปุ่น ดินแดง โดยมีนางสาวจิราพร นุกิจรังสรรค์ รองผู้อำนวยการธนาคารออมสิน กลุ่มลูกค้าฐานรากและสนับสนุนนโยบายรัฐ เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในชุมชนเมือง ตามแนวทางประชารัฐ โดยมุ่งเน้นให้ความรู้ทางการเงิน การส่งเสริมการออมและสร้างวินัยทางการเงิน ตลอดจนการพัฒนาและสร้างอาชีพแก่ผู้ประกอบการรายย่อย และผู้ประกอบอาชีพอิสระในชุมชนเมือง โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ กระทรวงยุติธรรม และกองทุนการออมแห่งชาติ จัดวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เกิดการเชื่อมโยงธุรกิจการค้าระหว่างกัน สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เข้มแข็ง นอกจากนี้ ธนาคารออมสินยังได้ออกบูธให้คำปรึกษาด้านการเงิน พร้อมแนะนำธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย
เรามีเป้าหมายที่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ให้ธนาคารออมสินจัดอบรมให้กับประชาชนในกลุ่มนี้ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น คนภายในปีนี้นะครับ ก็จะกระจายจัดไปทุกภูมิภาคทุกจังหวัด ซึ่งคาดว่าภายในประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะครบทั้งประเทศครับ
ไม่ใช่โอกาสที่หาได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่จะมีส่วนที่ทำงานเรื่องนโยบายเนี่ยจะได้ใกล้ชิดกับประชาชนขนาดหลายพันคนขนาดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณออมสินจริงๆที่ได้ให้โอกาสนี้กับเรานะคะ
ออมสินเพื่อประชาชน